วันนี้เราจะมาแต่งตัว Minecraft ด้วยงบ แปดสิบ Robux กันนะครับผม ขั้นแรกหัว Minecraft ก่อนเลย หัวนี้เจ็ดสิบ Robux เท่านั้น คุ้มมากจัดไปซื้อไป เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อทุกส่วนไว้ให้นะฮะ อ่า ส่วนหัวเสร็จแล้วต่อไปก็ส่วนตัว อันนี้ส่วนท่อนบนก็พิมพ์ตามนี้ อ่า แล้วก็เลือกอันที่มันเป็นอันแขนดำนะฮะ อันนี้แค่ห้า Robux เอง เราก็ซื้อมาเลย อ่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นส่วนกางเกงส่วนท่อนล่าง นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกางเกงก็ห้า Robux เหมือนกันก็ซื้อไป ทั้งหมดก็จะเป็น แปดสิบ Robux นะครับ ก็คนงบน้อยก็สบายๆชิวๆนะฮะอันนี้ รวมทั้งหมดก็แค่ สามสิบห้า บาท เติมในเกมแท้ไปเลยนะฮะ จะได้ไม่เสี่ยงกันโดนแบนกัน เดี๋ยวผมจะมาแต่งตัวแบบของที่ซื้อมาให้หมดนะ นี่พอแต่งมาทั้งหมดก็จะได้เป็น Steve เป็นอย่างนี้เลย โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็มาสอนแต่งตัวกันเท่านี้นะฮะสำหรับคนงบน้อย ถ้าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม